โอเค ข้อต่อมาเราต้องการพิสูจน์ว่า a ลบ b ลบกับ c ลบ d เท่ากับ a บวก d ลบกับ b บวก c โอเคไหม ขั้นตอนแรกเราต้องเขียนว่าอะไร การพิสูจน์ อ๋อเรื่องการันโอเค ทีนี้เราก็ให้ a b c และ d เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม โอเคไหม ทีนี้เราก็ เหมือนเดิม มุกเดิม เนื่องจาก a ลบ b ลบกับ c ลบ d เท่ากับอะไร โอเค ทีนี้ก่อนอื่นเลยครูขอแจกแจงการลบเข้าไปก่อนนะ โอเคไหม ก็กลายเป็น a ลบ b ทีนี้ แจกแจงการลบเข้าไป ก็กลายเป็น ลบ c บวกกับ d ลบเจอลบได้บวก โอเค นักเรียนคงสงสัยว่าลบเจอลบทำไมได้บวก แล้วก็ ลบเนี่ยแจกแจงเข้าไปในวงเล็บได้เหรอ โอเค มา เดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดู โอเค ก็ก่อนอื่นเลยก็ ทด โอเค ทีนี้เราต้องการพิสูจน์ว่าอะไร การพิสูจน์ว่าลบ a บวก b เนี่ยมันเท่ากับ ลบ a ลบ b โอเค ทีนี้เราก็เขียนก่อนว่าการ พิสูจน์ โอเค เราก็บอกว่าให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม โอเค ทีนี้ เนื่องจาก โอ้ลืมเขียนสระอา เนื่องจาก ลบ a บวก b เนี่ยมันเท่ากับอะไร มันเท่ากับ เมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วว่าลบเราสามารถแปลงเป็นอะไรได้ลบ1คูณกับ a บวก b ได้ใช่ไหมโอเค ทีนี้ก็จะเท่ากับ ลบ1คูณแจกแจงใช้สมบัติการแจกแจงการคูณเข้าไปก็กลายเป็นลบ1คูณกับ a บวกกับลบ1คูณกับ b ทีนี้ครูก็แปลงกลับจากลบ1คูณ a ก็กลายเป็น ลบ a บวกกับ ลบ b ทีนี้ข้อที่ผ่านมาเราพิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมว่าบวกเจอลบได้อะไร ได้ ลบโอเคนะกลายเป็นลบ a ลบ b โอเคจบ ก็ดังนั้น ลบ a บวก b เนี่ย มันเท่ากับลบ a ลบ b โอเค ทีนี้ก็แก้ข้อสงสัยได้แล้วนะว่า มันสามารถแจกแจงการ สามารถคูณแจกแจงการลบเข้าไปในวงเล็บได้เลยใช่ไหมโอเคไหม โอเค ทีนี้การพิสูจน์ต่อมาคือลบเจอลบทำไมได้บวกโอเคไหมตอนแรกเลยครูก็ สมมุติว่า ก็ทดก่อนเราต้องการอะไรต้องการว่าสมมุติเป็นลบลบ b นะลบ ลบ b ก็เท่ากับ b โอเคไหมลบเจอลบทำไมได้บวกโอเคทีนี้ b เนี่ยมันเป็นตัวผกผันของอะไร b เนี่ยมันเป็นตัวผกผันของ ลบ b โอเคไหมทีนี้เราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าก้อนนี้เนี่ยก็เป็นตัวผกผันของ ลบ b เหมือนกันมันเลยเท่ากันโอเคไหมทีนี้ก็เขียนก่อนว่าการพิสูจน์ ก็ให้ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม โอเคแล้วก็ ลบ b บวกกับ ลบ ลบ b เนี่ยเป้าหมายเราต้องได้อะไร ได้0โอเคครูจะอธิบายว่าทีเนี้ยครูจะเปลี่ยนลบ b เนี่ยกลายเป็นอะไร กลายเป็นอะไรก่อน ลบ1คูณ b บวกกับ ลบ ลบ1คูณ b โอเคไหม ทีนี้ครูดึง ลบ1คูณ b ออกมา ก็เป็นลบ1คูณ b ออกมา ก็ใช้สมบัติการแจกแจงการคูณโอเคไหมก็ข้างในก็จะเหลือกลายเป็นก้อนนี้เหลือ 1ก้อนนี้เหลือ ลบ1โอเคไหม โอเค ก็ ลบ1คูณ b นี่แปลงกลับเป็นลบ b โอเคนะ แล้วก็ลบ1คูณ1คูณลบ1เนี่ยมันกลายเป็นอะไร มันกลายเป็น0โอเค ก็ลบ b คูณ0ได้0โอเคนะ โอเค ทีนี้ ก็ดังนั้นเขียนว่านั่นคือดีกว่า นั่นคือ ลบ ลบ b เป็น ตัว ผกผัน ของ ลบ b แต่อะไร แต่ ตัว ผกผัน มีได้ ค่าเดียว ดังนั้น b เนี่ยจึงเท่ากับลบลบ b โอเคไหมนี่คือเหตุผลว่าทำไมลบเจอลบแล้วได้บวกโอเคนะ โอเคทีนี้ อ่ะเห็นไหม เนี่ยก็อธิบายได้ว่าทำไมลบถึงแจกแจงเข้ามาได้แล้วก็ทำไม ลบตัวนี้เจอลบตัวนี้ถึงได้บวกโอเคนะ โอเค ทีนี้เรามา จัดรูปกันต่อโอเคทีนี้ครูขอเปลี่ยนจากลบ b เนี่ยกลายเป็นบวกลบ1คูณ b นะ แล้วก็ลบ c เนี่ยก็ ลบกับบวกกับลบ1คูณ c แล้วก็บวก d ทีนี้ ครูขอสลับที่การบวกหน่อยก็กลายเป็นลบ1คูณ b บวก a แล้วก็สลับ d กับ c ก็กลายเป็นบวก d บวกกับลบ1คูณ c ทีนี้ครูขอเปลี่ยนหมู่การบวกนะก็กลายเป็นลบ1คูณ b บวกกับ a บวก d บวกกับลบ1คูณ c โอเคทีนี้ครูก็สลับที่การบวกอีกก็กลายเป็น a บวก d แล้วก็บวกกับลบ1คูณ b บวกกับลบ1คูณ c โอเคนะ ทีนี้ ครูดึงลบ1ทั้งสองตัวออกมาก็กลายเป็นลบ1คูณกับ b บวก c โอเคไหม แล้วก็ครูเปลี่ยนจากลบ1คูณเนี่ยกลายเป็นลบ b บวก c โอเคไหมทีนี้บวกเจอลบข้อเมื่อกี้เราพิสูจน์แล้วได้เป็นอะไร ได้เป็น ลบโอเคนะก็กลายเป็นลบ b บวก c โอเคจบปิ้ง ก็ นี่เราได้แล้ว a ลบ b ลบ c ลบ d เหมือนกับก้อนนี้เท่ากับ a บวก d ลบ b บวก c โอเค ดังนั้น a ลบ b ลบกับ c ลบ d เท่ากับ a บวก d ลบกับ b บวก c โอเคจบการพิสูจน์